สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเปรียบเทียบกระบะสองค่ายดังนะครับ ซึ่งเป็นตัวเตี้ยแคปของทั้งคู่ และเป็นเกียร์ธรรมดาของทั้งคู่นะครับ ระหว่าง ISUZU D-MAX รุ่น LDA และ TOYOTA HILUX REVO รุ่น MID นะครับ ว่าเขาจะให้อะไรกันมาบ้าง ความปลอดภัย ความสะดวกสบายภายนอกภายใน ไปเริ่มรับชมที่ Toyota ก่อนครับ Toyota มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร เกียร์ธรรมดา หก สปีด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า หนึ่งร้อยสิบ กิโลวัตต์ ที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสาม นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย รอบถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาที เทคโนโลยีใหม่ iArt ควบคุมการฉีดน้ำมันอัจฉริยะ ควบคุมแต่ละหัวฉีดอย่างอิสระแม่นยำด้วยเซ็นเซอร์คอมพิวเตอร์ ทำงานร่วมกับปั๊มความดันนะครับ แรงดันสูง สองร้อยสิบ เมกะปาสคาล ให้ละอองน้ำมันละเอียดขึ้น เผาไหม้หมดจด คุ้มค่าทุกหยดนะครับ ส่วน ISUZU D-MAX มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า Blue Power Gen สอง นะครับ รหัสเครื่องยนต์ อาร์ แซด สี่ อี ที ซี กำลังแรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที มาดูระบบความปลอดภัยของ Isuzu ก่อนนะครับ ว่าเขาจะให้อะไรกันมาบ้างนะครับ Isuzu ให้ระบบความปลอดภัยดังนี้นะครับ ไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบ แอล อี ดี ไฟเลี้ยวแบบเลดที่กระจกมองข้าง ไฟเบรกรุ่นที่สามแบบ แอล อี ดี นะครับ ประตูเสริมคานเหล็กเพื่อความปลอดภัย เป็นเบรกยุบตัวได้ ต่อไปนะครับก็คือถุงลมนิรภัยคู่หน้า ระบบปลดล็อกประตูอัตโนมัติเมื่อถุงลมทำงาน ระบบประตูนะครับ One Motion Unlock เฉพาะด้านผู้ขับขี่นะครับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้า ระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยคู่หน้า ไล่ฝ้าที่กระจกหลัง กระจกหลังแบบปรับแสงนะครับ ลดแสงสะท้อนได้ กระจกมองหลังนะครับ กล้องมองหลังขณะถอยจอด ระบบป้องกันล้อล็อกนะครับ เอ บี เอส Anti Lock Braking System พร้อมระบบ อี บี ดี Electronic Brake for Distribution นะครับ และ บี เอ Brake Assist ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยเบรก บี โอ เอส นะครับ และระบบสุดท้ายนะครับ ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหันนะครับ อี เอส เอส Emergency Stop Signal นะครับท่านผู้ชมนะ นี่คือระบบความปลอดภัยของ Isuzu ทั้งหมดนะครับ มาดูความปลอดภัยของ Toyota บ้างครับ ความปลอดภัยของ Toyota นะครับ จะเป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวัน แอล อี ดี ไฟเบรกดวงที่สาม แอล อี ดี ไฟฟ้าที่กระจกหลัง เข็มขัดนิรภัย สาม จุดทุกตำแหน่ง ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี โครงสร้างนิรภัย จี โอ เอ คานเหล็กนิรภัยด้านข้าง ถุงลมนิรภัย สาม จุดคู่หน้าด้านข้างและหัวเข่าคนขับนะครับ สังเกตว่าจุดที่แตกต่างระหว่าง Isuzu กับ Toyota คือ ถ้าเป็น Toyota นะครับ จะไม่มีระบบ บี เอ หรือว่าระบบเสริมแรงเบรกนะครับ แต่ Toyota จะมีถุงลมนิรภัยมากกว่า Isuzu นะครับ ซึ่ง Toyota ให้ สาม ลูก Isuzu ให้ สอง ลูกนะครับ นี่คือระบบความปลอดภัยของทั้งคู่นะครับ ที่แตกต่าง และ Isuzu D-Max นะครับ ให้กล้องมองหลัง Toyota ไม่ให้นะครับท่านผู้ชมนะ มาดูระบบอื่นๆของ Toyota บ้างนะครับ ซึ่ง Toyota มีอะไรกันบ้าง หน้าจอนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นหน้าจอ แปด นิ้ว ซึ่ง Isuzu ให้เพียง แปด นิ้วนะครับท่านผู้ชมนะ และกล่อง cool box นั่นคือกล่องเก็บความเย็นนะครับ จะใส่น้ำอัดลมขวดน้ำเล็กๆก็ได้นะครับ ซึ่ง Toyota มีแต่ Isuzu ไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับ Toyota มีแต่ Isuzu ไม่มีคือตัวนี้นะครับ ปุ่ม Eco Mode และปุ่ม Power Mode ไว้ทำไมนะครับ ถ้าเป็นปุ่ม Eco ก็คือปุ่มประหยัดพลังงานนะครับ ถ้ากดลงไปปุ๊บมันจะหน่วงๆนะครับทำให้รถประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่พอมากดปุ่ม Power เมื่อไหร่นะครับ มันจะเป็นปุ่มเร่งแซงนะครับ เวลาเราต้องการสมรรถนะนะครับ แรงบิดรอบสูงๆนะครับ กดตัวนี้นะครับ ก็ก่อนแซงก็ดูให้ดีๆก่อนนะครับว่ามันแซงพ้นหรือไม่พ้นนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับ ระบบช่วยเราได้นิดหนึ่ง แต่ที่เหลือก็เป็นการตัดสินใจนะครับ ของเรานะครับว่าจะตัดสินใจแซงหรือไม่แซงนะครับ ดูให้ดีๆครับ ต่อไปก็จะเป็นช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างของ Toyota เขาบอกว่าเป็นช่วงล่างใหม่นะครับ Super Suspension นะครับ โครงสร้างเจสซีสุดแกร่งเขาเขียนมาอย่างนี้นะครับ พื้นที่ตัดนะครับ ขวางใหญ่ขึ้นรูปด้วยเหล็กกล้าสูงนะครับ High Steel นะครับ ก็ทรงตัวมั่นคงนะครับ ทั้งทางตรงและเข้าโค้ง พร้อมลุยทุกเส้นทางเขาคุยมาอย่างนั้นนะครับ ก็แหนบกันสะเทือนนะครับ เพื่อบรรทุกหนักดูดซับแรงสะเทือนดีเยี่ยมมีความนุ่มนวลในทุกสภาพถนนก็อ่านตามนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูรายละเอียดภายนอกกันนิดนึงนะครับ ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์คำว่า Z Edition นะครับ มือจับนะครับเป็นแบบโครเมียมนะครับ ก็ตัวนี้เดี๋ยวจะเอาตัวแคปให้ดูดีกว่าครับ พอเห็นภาพเลยนะครับ กระจังหน้าก็เป็นรูป diamond นะครับ เป็นรูปเพชรนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบดำดุนะครับท่านผู้ชมนะ ก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ bi-beam แอล อี ดี นะครับ ก็คือไฟสูงต่ำในโคมเดียวกันนั่นเองครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกแบบโครเมียมพร้อมไฟเลทที่กระจกมองข้างนะครับ สัญลักษณ์ Hilux เป็นแบบโครเมียม มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่อย่างอื่นกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง เสาอากาศก็เป็นแบบสั้นนะครับท่านผู้ชม ส่วนล้อลอยนะครับ เป็นขนาด สองหนึ่งห้า หกห้า อาร์ สิบหก นะครับ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับคำว่า Z Edition ปักอยู่ตรงนี้นะครับ มือจับนะครับเป็นแบบโครเมียม ไฟเลดนะครับดวงที่ สาม อยู่ตรงนี้นะครับสัญลักษณ์ Hilux เป็นโครเมียมสัญลักษณ์ Revo ก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ ก็ตัวนี้จะไม่มีกันชนนะครับ ส่วน Isuzu เขาจะมีกันชนนะครับท่านผู้ชมนะ มาดูสีตัวถังโตโยต้ามานะครับ เขาจะมีสีสีเลือกนะครับท่านผู้ชม ได้แก่สีขาว Super White สีเงินนะครับ Silver Metallic สีดำนะครับ Black Mica และก็สีเทานะครับ Dark Grey Metallic นะครับ ก็จะมีอยู่สี่สีเลือก มาดูกันฝั่งที่ Isuzu กันบ้างนะครับ ว่าเขาจะให้อะไรกันมาบ้างครับ มาดูรอบรถกันก่อนนะครับว่ารอบรถของ Isuzu มีอะไรกันบ้างนะครับ ตัวนี้กระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียม สอง ชั้นนะครับ ไฟก็เป็นแบบ bi-beam แอล อี ดี โปรเจคเตอร์นะครับท่านผู้ชม ไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวมีให้นะครับ ไฟตัดหมอกเป็นแบบฮาโลเจนนะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ขนาดล้อและยางนะครับเขาให้ สิบหก นิ้วมานะครับ สองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะครับคำว่า Space Cab ปักอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้กระจกสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลดที่กระจกมองข้าง มือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ ขณะที่โตโยต้าเป็นแบบโครเมียมนะครับท่านผู้ชม ก็จะแตกต่างกันนะครับ เสาอากาศเป็นแบบสั้นเหมือนกันครับ ไฟท้ายของ Isuzu ก็จะเป็นแบบ Dual Sonic สองชั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ก็จะให้อารมณ์สวยงาม แล้วก็เด่นในยามค่ำคืนนะครับ มาดูอุปกรณ์อื่นที่โดดเด่นของ Isuzu กันบ้างครับ Isuzu ให้ cruise control มานะครับ ซึ่ง Toyota ไม่มีนะครับท่านผู้ชมนะ และที่สำคัญนะครับ Isuzu ให้กรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาด้วยครับ นี่คือการเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับท่านผู้ชมนะว่า รถสองค่ายนี้มีอะไรกันบ้างนะครับ ส่วน Toyota นะครับ ระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในตัวยกสูงนี่เขาให้นะครับ แต่ตัวเตี้ยนี่ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้หรือเปล่านะครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับท่านผู้ชมนะ ถ้าชอบช่วยฝากกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ